ประเทศที่มีอัตราการนอกใจสูงสุดคือ ประเทศไทย ประเทศไทยอัตราการนอกใจ จากสถิติโลกนะทะลุเป้านะคะ เป็นที่1นะคะ 51% จ้ะ ที่2รองลงมาคือเดนมาร์ก 46% เธอ อิตาลีและเยอรมัน 45% ไล่เลี่ยกันไปเลยเธอ และตบท้ายที่ฝรั่งเศสเบาๆ 43% เธอ และคุณกำลังฟัง จิตวิทยากับการนอกใจ by เปิ้ลพาเมร่านะคะ มาฟังกันเลยนะ เฮเลนฟิชเชอร์ นักมนุษยวิทยา ผู้เชี่ยวชาญจิตวิทยาในชีวิตคู่ได้กล่าวไว้ว่า เฮเลนเธอบอกว่าชีวิตคู่ที่จะต้องยั่งยืน ประกอบไปด้วยง่ายๆอยู่ 3 องค์รวมนะคะ 1. ความต้องการทางเพศ องค์ 2นะคะ ความรักโรแมนติก องค์ที่ 3 ความผูกพันทางอารมณ์ พูดแค่เนี้ยไม่ get it ใช่ป่ะ ไปฟังกันต่อเลยหากขาดองค์ประกอบไปด้านใดด้านหนึ่งก็จะนำมาซึ่งการหย่าร้างเลิกลาแน่นอนนะจ๊ะ และนี่คือเหตุผลการนอกใจของคนเรานะ ทางจิตวิทยาแม่งมีอยู่5สาเหตุ สาเหตุแรก หมดรักไม่มีความผูกพันทางอารมณ์คืออะไร ไม่คิดถึงกันไม่ห่วงใยกัน ไม่ไต่ถามความทุกข์สุขดิบ เบื่อเบื่ออยู่กันแบบตัวใครตัวมันเรื่องของมึง ไม่ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเฮ้ยพี่น่าล่ะมันจึงเป็นเหตุผล เมื่อเจอคนที่เอาใจใส่ทุกอย่าง จึงไขว่คว้าไว้ และเปลี่ยนใจคือเรียกง่ายว่าใจมันเขวไปนะ หรือสังเกตปะไอ้พวกมือที่3หรือกิ๊กเนี่ยแม่งจะจดจำรายละเอียดของสามีคุณของคนรักคุณได้ดีกว่าตัวคุณอีก คนพวกนี้นะเขาจะชอบสังเกต เขาจะทำแต่สิ่งดีๆมอบแต่สิ่งดีๆยกยอปอปั้น และส่วนใหญ่นะแม่งก็มักจะเปลี่ยนสถานะจากมือที่3เป็นมือที่1ว่ะมึง ฟังแล้วของขึ้นใช่ไหมที่ยังไม่จบไปต่อกันเลย2นะ ความต้องการมันสวนทางกัน เฮ้ย เธอมีปะวะ แล้วไงต่อเธอ รสนิยมความคล้อยตามกันทัศนคติมุมมองการใช้จ่ายการเที่ยวเพศสัมพันธ์ เมื่อมันไม่สัมพันธ์กัน มันจึงต้องตามหาคนที่สนองได้ตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง เฮ้ยมันนำมาสู่การนอกใจอย่างมึง ข้อนี้จดเลย 3. ปัญหาเรื่องการรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวมึงคุณเคยสังเกตไหมไอคนที่มันแบบรูปร่างหน้าตาดีสวยหล่อบุคลิกดี มันคบใครคบได้ไม่นานเป็นเพราะอะไรคุณรู้ป่ะคนพวกนี้จะเป็นบุคคลที่เป็นกลุ่มที่มีปมค้างคาในใจอย่างแน่นอน 90% ฉันมั่นใจ เพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นจริง แล้วจะบอกให้นะ คนพวกนี้นะ เขาไม่กล้ารักษาความสัมพันธ์ระยะยาว เพราะเนื่องจากว่ากลัว มีปมฝังใจในวัยเด็ก อย่างเช่น ตอนเด็กๆอาจจะเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันตบตีกันก็เลยเกิดกลัวขึ้นมาไง เดี๋ยวพอมีครอบครัว พอเอาจริงๆนะ ไม่ใช่เขาไม่รักเรา หรือไม่ใช่เขาไม่รักใคร เขาจะคนคนนี้คนประเภทนี้นะ สังเกตง่ายๆนะ หนึ่งความสัมพันธ์แม่งจะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์มันจะไม่ชัดเจน ไม่กล้าให้สถานะ ไม่กล้าคบหาดูใจแบบลึกซึ้ง หรือถ้าลองลึกซึ้งทีมันจะเริ่มถอยออก เหตุผลแม่งเยอะ อยู่ๆหายไปเลย คนแบบนี้มีปม ข้อสี่นี้ภัยเงียบ ข้อสี่นี้ภัยเงียบมาก หมด passion หมด passion หมด passion คือหมดอารมณ์ เห็นหน้าก็เหนื่อย เห็นหน้าก็ท้อ กลับบ้านมาเจอนี่คือแบบแดกข้าวไม่ลง อย่าไปถามถึงเรื่องอื่นเลย แค่จะแตะตัวกัน เอ้ยอย่าไปแตะตัวกู รู้สึกอย่างนั้นเลยนะ อย่างที่ห้ารักแท้แพ้ใกล้ชิด เอาแซ่มึง รักแท้แพ้ใกล้ชิด และเนี่ยคือปัญหาทั้งหมด ที่เป็นองค์ใหญ่ๆนะ องค์ประกอบใหญ่ๆ ที่ทำให้ชีวิตคู่ส่วนใหญ่มักจะไปไม่รอด แล้วคุณล่ะ ได้ใส่ใจคนข้างๆตัวหรือเปล่า หัดใส่ใจบ้างนะ ระวังไว้ก็ดีนะ